สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมตั้งขายให้กับลูกค้าที่ท่านใดนะคะ สนใจรถใช้งานราคาถูกผ่อนสบายนะคะ วันนี้พิงมาแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถขายดีบอดี้เดิมๆ แนะนำเป็น Toyota Altis คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สองแปดแปดสาม นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ในแม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบก็จะได้เป็นแบบโครเมียมลากยาวแบบนี้เลยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน ขอโทษค่ะ ก็จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางเป็นโลโก้โตโยต้าทะเบียนนี้เลยนะคะ สองแปดแปดสาม นะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมตั้งขายกันเลยนะ สำหรับคันนี้พิงบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ การใช้งานดีมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ จดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ถึงได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สาม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ แล้วก็สีเดียวอ่าสีเบจนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีช่องใส่เอกสารนะคะ ใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้า เลขในเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็น แอร์ Analog นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะคะ ตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกสองใบนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเรานะคะ ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึงเจ็ดใบกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามีแอร์แบ็กรอบคันเลยนะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองด้วยนะคะ ก็ได้เป็นช่องใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ปรับสภาพการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เบาะหนังนะคะ ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถใช้งานราคาถูกบอดี้เดิมๆนะคะ แนะนำเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนมาแล้วนะคะ เพราะว่าจดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ เรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าที่พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะสำหรับโฉมนี้นะคะ มีให้กับคุณลูกค้าเลือกประมาณ สามสิบ คันนะคะ ลูกค้าดูช่องของพิงได้เลยนะคะ เพราะว่าพิงจะรีวิวรถ Altis เข้าใหม่ทุกๆวันนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมสีไม่ถลอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมนะคะ ด้านล่างมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงต่างๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ซีล ก้านมะพร้าวเดิมนะนี่อีกฝั่งหนึ่งก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตก็ตัวน็อตเดิมนะคะ สีเดิม สีเดียวกับตัวรถ ไม่ถลอกหรือไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ สีเดิมนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สีเดียวกับตัวรถด้วยสีตัวน็อตไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สองแปดแปดสาม นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายนะคะ บอดี้เดิมนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะ ไม่ถลอกหรือไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตรอยเม็ดอาร์ตจุกยางต่างๆนะคะ ตัวน็อตก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเลยนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตของตัวรถนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty จากบริษัทอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คของเหลวนะคะ ทุกชนิดนะคะ แล้วก็ แอร์ไฟแบตเตอรี่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะคุณลูกค้า
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเป็นโฉม minor change มาแล้วนะคะ จดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ ในโซนของ Altis นะคะ ของเรามีให้เลือกมากกว่า สามสิบ กว่าคันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ ย้ำอีกทีเบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าและลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ